สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกรวยไหว้ครูแบบง่ายค่ะ โดยใช้ใบตองและวัสดุที่หาได้ง่ายๆค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นหญ้าแพรกค่ะ หญ้าแพรกนี้นะคะ ก็นิยมใช้ในการไหว้ครูค่ะ เพราะว่าหญ้าแพรกนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของสติปัญญาที่เจริญงอกงามค่ะ เพราะว่าหญ้าแพรกนี้สามารถเกิดได้ทุกที่ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มที่นิยมใช้ก็จะเป็นดอกเข็มสีแดงค่ะ ดอกเข็มนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนของสติปัญญาอันแหลมคมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นดอกมะเขือค่ะ ดอกมะเขือส่วนมากจะใช้สีม่วงค่ะ ดอกมะเขือก็จะเป็นตัวแทนของความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ วัสดุชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นใบตองค่ะ ใบตองเราใช้สามขนาดค่ะ ขนาดแรกจะเป็นขนาดกว้างสี่เซนติเมตร ขนาดที่สองก็จะเป็นขนาดกว้างสิบสองเซนติเมตร อันที่สามก็จะเป็นใบตองที่มีขนาดกว้างสิบห้าเซนติเมตรค่ะ เทียนใช้หนึ่งเล่มค่ะ ธูปเราใช้สามเล่มค่ะ กรรไกร และแม็กเย็บค่ะ วิธีทำมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ใบตองที่มีความกว้างสิบสองเซนติเมตรค่ะ เราจะม้วนใบตองหรือว่าพันใบตองเป็นทรงกลมค่ะ การม้วนใบตองนะคะ เราจะม้วนน้อยใหญ่นะคะ ก็ขึ้นแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ อันนี้เราจะม้วนใบตอง แล้วก็จะตัดใบตองด้านบนออกค่ะ ตัดออกให้เป็นวงกลมค่ะ ตัดใบตองที่ปากกรวยให้เท่าๆกันค่ะ กรวยชิ้นแรกเสร็จแล้วค่ะ ความกว้างของปากกรวยนะคะ ชิ้นแรกจะกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะทำกรวยเป็นชิ้นที่สองค่ะ โดยใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ม้วนกรวยค่ะ ชิ้นที่สองนี้นะคะ เราจะทำให้ใหญ่กว่าชิ้นแรกค่ะ ชิ้นที่สองเราจะให้ปากกรวยอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ด้านข้างเราก็พับเข้าค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ตัดให้เป็นวงกลมค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราก็จะได้กรวยสองอันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะพับใบตองเป็นขอบกรวยค่ะ ใช้ใบตองที่มีความกว้างสี่เซนติเมตรค่ะ พับด้านข้างเข้าสองครั้งค่ะ ประมาณสี่สิบห้าองศาเราพับลงมาก็จะได้มุมพอดีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหันกลับด้านค่ะ แล้วเราก็จะพับเข้ามาทั้งสองด้านค่ะ เราใช้นิ้วโป้งกดไว้ค่ะ แล้วก็จัดให้สวยงามค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ อันนี้เราจะทำเท่าๆกันค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปติดในกรวยชิ้นแรกค่ะ ก็คือนำไปติดในกรวยชิ้นแรกที่มีความกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ การติดขอบกรวยนี่นะคะ เราก็จะติดล้อมรอบจนเป็นวงกลมค่ะ กรวยที่เรานำไปติดนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกรวยที่มีชิ้นเล็กนะคะ ส่วนที่วางอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นกรวยที่มีชิ้นใหญ่ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำใบตองนะคะ มาพับประกบเข้าหากันค่ะ แล้วเราจะนำไปทำขอบของกรวยค่ะ แล้วก็นำไปแปะด้านข้างเลยนะคะ เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำกรวยมาประกบกันค่ะ โดยเราจะให้กลีบใบตองที่เราทำเสร็จแล้วนี่นะคะ มันอยู่ด้านนอกค่ะ แล้วก็บังคับให้กรวยอันใหญ่เนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปค่ะ ก็จะพอดีกันกับกรวยพอดีค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะใช้ธูปและเทียนนะคะ โดยเราใช้ธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มค่ะ เราใช้หนังยางรัดไว้ค่ะ แล้วเราก็นำหญ้าแพรก ดอกเข็ม ดอกมะเขือ มาปักใส่ธูปและเทียนค่ะ รัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กรวยได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการทำกรวยไหว้ครูแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำง่ายประหยัดและสวยงามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ